พี่แมท
สวัสดีครับสองหนุ่ม
พี่แมท ครับสวัสดีครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
ครับพี่แม่สวัสดีครับ
มาจากบ้าน
กลับมาอยู่ไทยกี่วันแล้วครับเนี่ย
สี่วันครับ
แล้วเดินทางต่อเลย
ครับก็ครั้งที่แล้วก็อยู่ห้าวันแล้วก็เดินทางต่อ
แมตช์ที่แล้วเป็นไงบ้างที่อเมริกา
ก็ไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าไม่มีพี่คิว
<laughs>
ใช้ stand-in แล้วมันไม่ครบไม่ครบ
อ๋อ สวัสดีครับไซเบอร์
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับได้ร่วมทริปนี้
อืม โอเคครับ โอเค ถือว่าน่าจะเป็นทั้งสองสามสี่ปีที่ผ่านมาไม่มีทัวร์ Dota ในไทยเลย ระดับอินเตอร์ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้กลับมาจัดอีกครั้ง
ครับ
นะหวังว่าจะมีเยอะๆ แล้ว Talon แชมป์หรือเปล่า ไม่รู้เขามาเต็มทีม ตอนไป Major เขามาไม่เต็มทีม ก็ลองดูครับ รอดูฟอร์มเขาอีกทีหนึ่ง
On camera. Uh oh. Uh oh.
วันนี้พอทราบแผนการเดินทางกันบ้างวันนี้
อะไรนะครับ
วันนี้พอทราบแผนกันบ้างไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลย
ทำอะไรวะถ่ายรูปแบบวันนี้ครับ
ถ่ายรูปพรุ่งนี้เช้าจะเห็นมี
แล้วว่า
show match เราเราต้อง show match ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
รู้แม่น่าจะ caster อย่างเดียวหรือเปล่าทีม caster เจอกัน
ทำไมไม่รู้เลยเลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ มาแข่งอย่างเดียวน่าจะกลับโรงแรมป่ะพี่
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
หาดใหญ่บอย
สองหนุ่มห้องพักเป็นไงบ้าง
ปกติครับดี
วันนี้นอนกับใคร
นอนคนเดียวครับ
อ้าวนอนเดียวเหรอแล้ว
เพราะว่าซื้อเพิ่มแบบนอนคนเดียว
อ๋อเมื่อกี้นอนกับใครวันนี้
ครับ นอนกับ manager ครับ
เออไม่เจอ
นอนกับมันทุกที่
เอาอยู่อยู่ที่แคมป์ก็นอนด้วยกัน
ว่าตอนไปต่างประเทศ
อ๋อแล้วอยู่แคมป์นอนกับใคร
นอนคนเดียว
นอนคนเดียว
ที่แคมป์แยกห้องนอนเลยเหรอ
ก็แล้วแต่ แล้วแต่
สลับกัน
สลับกันแต่ทุกเดือนนะครับ
อ๋อแล้วทำไมมึงสลับกันด้วยอะ
เพราะว่ามันมีห้องห้องเดียวแค่คน
อ๋อจะสลับกันทุกเดือน
ใช่ครับ ก็แล้วแต่ว่ารอบนี้ใครจะได้นอน
ปกติที่อยู่แคมป์สนิทกับใคร
ทุกคนนะครับ
ทุกคน
แต่คนนี้ไม่ค่อย คนนี้ไม่ค่อยพูด I'm just saying
Talking shit about
I don't talk to you a lot.
แล้วคิวสนิทกับใคร
อะไรนะฮะ
ปกติคิวสนิทกับใครที่แคมป์
ก็ทีดี
คุยกันอยู่สองคน
คุยอยู่สองคน
ก็พี่คิวกำลังฝึกภาษาครับแต่ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
อยู่นู่นอยู่นู่นของกินกินยากไหม
โอ้หนักสุดในชีวิตแล้ว
แล้วผมกินแบบร้านเดิมทุกวันนะครับกินร้านอื่นหรือกินไม่ได้
ยังรับกับสภาพอาหารไม่ได้เหรอ
มันหนักอะพี่อาหารไม่อร่อย
แต่ถ้าจะอร่อยทีก็แพงหน่อย
อร่อยทีก็แพงแล้วงบก็จำกัด
เราอยู่แคมป์เราวันหยุดเราได้เดินออกไปข้างนอกมั้งปะ
โอ้
บรรยากาศรอบแคมป์เป็นไงบ้าง
ก็เป็นหมู่บ้านปกติอะครับแต่ก็มีช่วงหนึ่งก็ไปวิ่งรอบหมู่บ้านแต่ว่าก็วิ่งได้แป๊บเดียวก็เลิกวิ่ง
ทำไมอ่ะ
เพราะขี้เกียจ
โอกาสดีเข้าแล้วออกเลยครับ
คิวมีอะไรคิดถึงอยากกินไหม
น่าจะกินไปหมดแล้ว
ไม่ไม่มีอะไรที่คิดถึงอะเมนูคิดถึงอะไรเงี้ย
บอกผัดกะเพรา เออไม่มั่นใจผมกินไปหมดแล้ว ผมกลับไทยมาก่อนคนอื่นสองอาทิตย์เนี่ย
เอาเอาต้มข่าไก่
เยอะ คิวตอนตอนเราเชียร์เพื่อนอยู่ไทยรู้สึกไงบ้าง
ปลากระพงทำอะไรได้บ้างอะไรดี ปลากระพง
ก็ตอนแพ้ก็รู้สึกเจ็บแหละ เห็นทีมแพ้แล้วแบบโดนอีกทีมเยาะเย้ยอ่ะ
สามก็ได้ครับสอง
ตอนแรกเราคาดหวังที่เท่าไหร่
หมายถึงทีมถ้าถ้าผมไปหรือว่า
ที่ที่เราที่เราวางแผนไว้เราต้องจบที่เท่าไหร่ในการ
น่าจะ top four
ยำอะไร
วางแผนแล้ว
ผิดพลาดเกิดเหตุผิดพลาด
เลยไปกลับบ้านเร็ว
กลับมาเร็ว ทีไอมันเข้าสิบสองทีม
เยอะแล้ว
ใช่แล้วก็ต้องไปคัดหลังมาเลยต้องไปคัด
เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีออเดอร์ด้วย
มันคนละทัวร์คนละผู้จัดการกัน
แล้วก็มีแนวโน้มว่าถ้าอยาก boot camp ที่ไทยก็แวะมาได้ มันจะมีที่พอแล้ว
ดีเลยพี่
เออ
กำลังหาทางหนี แผนที่วางมาอย่างนาน
ชอนโคตรวินเทจ
ไม่ได้ล้างมาตั้งแต่สมัย
อันนี้อะ signature แล้วอะ
คิวไงบ้างครับ
Like brisket in Texas, but I have Texas like
ในฟิลิปปินส์
เราเราได้อะไรไปปอเปี๊ยะ
ตกไป
I don't know. Play carry.
เรื่องมันอยู่แล้ว
I play. You can you can you can all play different positions. We don't really want to compete.
You guys eat first. I'm kind of full. อารมณ์คล้ายหมูตุ๋น
ไม่ไม่ไม่
หมูหวานหมูหวานอาหารไทยหลังจากไม่กินนานเป็นไงบ้างครับ
ก็อร่อยมากครับ
อร่อยกว่าที่ you to to work
ใช้ชีวิตมาสามเดือน
Like
เกมมันก็ทำไงไม่ได้อะสู้ไม่ได้เลยแต่ว่าอยู่ดีๆก็ชนะ แมตช์นั้นน่าจะ comeback สุดในชีวิตละ
มันจริง
ไม่เคย comeback แบบ แต่มันเป็นเพราะอีกฝั่งมันหลอนพี่ เพราะมันก็แบบอาจจะคิดว่าแบบชนะตานี้ได้ไปแล้ว แล้วเกมสามก็จบง่ายๆเลยเพราะมันมันหลอนไปแล้ว
นี่ลงลงแรงปกติเหรอ
อะไรนะครับ
เล่นปกติเหรอ
ครับ ยังไม่ค่อยชินต้องทำตัวให้ชินก่อน
อ้าวหายไปหนึ่งเลยเคพี่หายไปไหนอะ
ไม่ตัดผม
ให้เราซ้อมถึงกี่โมง
ห้าทุ่มครับ
ตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มเหลือประมาณอีกสองชั่วโมงครึ่งนั่งเหงาเลยทีเดียวเชียว
โอ้เล่นไม่ถนัด
ผมไม่ถนัดอะ
เล่นอย่างยาก
แบบนี้ถือว่าใกล้ไปเหรอ ปกติเราต้องห่างจากจอเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ เยอะอะพี่ อีกสองเท่าของอันเนี้ยถึงประมาณตรงเนี้ยพี่ ไม่งั้นมันปวดตาเลยต้องดูอะไรเยอะเลยพี่ภาพอะไรเกิดขึ้นมันเยอะ ถ้ามันใกล้เกินมันกวาดตาไม่ทัน
คืนนี้ขอให้สนุกครับ เจอกันพรุ่งนี้
ครับครับ
bye bye
เป็นไงบ้างเมื่อคืนหลับสบายเปล่า
นอนไม่หลับ
ทำไมนอนไม่หลับอ่ะ
ไม่ใช่เวลา
เหรอยังปรับเวลานอนไม่ได้เหรอ
ใช่ยังไม่ชิน
เป็นไงบ้างเมื่อคืน
ก็หลับสบายครับ
แล้วทำไมจานคิวเขานอนไม่หลับอ่ะ
จานคิวเขาเล่นเกมมือถือครับ
เฮ้ยคุณมีคนบอกว่าคุณเล่นเกมมือถือเหรอ ยิ้ม ยิ้มอ่ะ ยิ้ม
ชอบเล่นเกมมือถือครับ
Hello.
Oh, hey.
Are you okay?
T V.
How about last night? Sleep well?
Last night? Yeah, sleep well. Eight hours.
กินข้าวมายังเนี่ย
กินแล้วครับที่โรงแรม
ตื่น ตื่นกี่โมงเนี่ย
เจ็ดโมงครับ
ทำไมรีบตื่นเนี่ยเขานัดกี่โมง
เขาตื่นสิบโมงแล้วผมถึงโรงแรมก็นอนเลยตั้งแต่สามทุ่มสี่ทุ่ม
เป็นไงบ้าง feel การแข่งขันในประเทศไทย
ชิลดิชิลดิ
เหมือนมัน
เหมือนมาเที่ยวครับเหมือนมาแบบเหมือนเที่ยวเลยจริงๆเหมือนแบบว่ามาพักผ่อนเพราะว่ามันก็ซ้อมไม่ได้ไงเพราะว่า
เออ
ซ้อมแข่งขันมันไม่อำนวยครับ
อ๋อ
เพราะไม่ได้ยินเสียงชาวบ้านประเด็นเลย
เออ
ถ้าเล็กก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าได้ยินเสียงคนอื่น
มันรู้แผน
มันคุยกันยาก
เราเราเคยลงมาหาดใหญ่ปะ
ไม่ไอ้เคยมากับที่บ้านครับประมาณห้าปีหกปีที่แล้วไปเกาะลีเป๊ะ
เราชอบภูเขาทะเล
ชอบทะเลครับชอบไปเกาะแต่ไม่ชอบดำน้ำเพราะว่ากลัวแต่ชอบไปชอบ feel feeling vibe
อืม
ชาวเกาะ
เรื่องทัวร์แต่ที่
ครับ
เป็นไง คือเราไม่ได้เจองานออฟไลน์มานานแล้วในในไทยนะ อันนี้หมายถึงในไทยความรู้สึกที่ต้องมาแข่งในที่ ซี กับทีมใน ซี เนาะในโดยเป็นแบบ feel แบบออฟไลน์เรารู้สึกไงบ้าง
ด้วยส่วนตัวผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นมาก เพราะทีมมันไม่ใช่แบบระดับโลกอย่างที่เราไม่เคยเจอ นี่ก็เป็นทีมที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว
เคยเจอคุ้นเคยกันอยู่แล้วเหอะ
คุ้นเคย
แล้วจากทีมที่ร่วมแข่งขันเนี่ยคิดว่าทีมไหนแบบตึง
ถ้าตึงก็น่าจะเป็น Fnatic ครับ แล้วก็บูมสองทีม
บูมเพื่อนรัก
ว่าคุณรักหักเหลี่ยม
สภาพตัวเองตอนนี้เป็นไงบ้าง
มั่นใจเต็มร้อยครับ ไม่ได้แข่ง Major กับเพื่อนๆก็เห็นแล้วก็กำหมัด
ถ้าพูดถึง Major มองในฐานะที่เราไม่ได้เล่นนะ มี stand-in เราคิดว่าฟอร์มในทีมตอนนั้นตอนตอนที่ผ่านมาเป็นไงบ้างใน Major ที่อเมริกา
ก็ไม่ได้เป็นที่น่าพอใจครับ ด้วย stand-in ที่เล่นไม่ได้เข้าสไตล์กับเราด้วย แล้วเราก็ป่วย
อืม
ผมได้ข่าวมาว่าพวกเขาแบบ
อืม
ไม่ค่อยสบายฟอร์มก็เลยแบบ
อ่า
drop ลงนิดหน่อย
อ่าฮะ
แล้วทัวร์ อี เอส แอล ที่ถึงที่มาเลเราเราวางแผนไว้ว่าไง
เออ
ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับทีมเท่าไหร่ครับ แต่ว่าจะต้องทำให้ดีที่สุด
อันนี้เป็นถือเป็นรายการใหญ่สำหรับเราป่ะรายการแรกป่ะ
ถือว่าเป็นรายการใหญ่สำหรับผม แบบครั้งแรกมันก็เป็นรายการคล้ายๆ Major แหละครับ แค่มันไม่ได้แต้ม บี พี ซี ไปแข่ง ที ไอ แค่นั้นเอง
อ่า
ต่างกันแค่นี้เอง
ก็เหมือนแบบได้ไปโชว์ได้ไปเล่นมีเงินรางวัลแต่คือไม่ได้แต้ม
จริงๆก็ ครับ
ตื่นเต้นไหม อี เอส แอล
นี่ยังครับ
เหมือนทัวร์เหมือนทัวร์นี้มา
แต่ถ้า
warm ก่อน
ใช่ตอนนี้มา warm
มา warm ที่กาแล็กซี่ก่อนแล้วก็ไปแข่งต่อเลยนะได้ข่าว
ครับก็นี้ก็เหมือนมาจูนกันมากกว่าผมไม่ได้เล่นกันมาตั้ง
โอ้นานเลย
หลายอาทิตย์นะก็น่าจะไปเอาจริงกันที่นู่นแหละครับ อี เอส แอล
ตัวนี้ก็ได้แข่งด้วยแล้วก็ได้จูนกับเพื่อนแล้วก็เรียกฟอร์มตัวเองทั้งที่ไม่ได้ไม่ได้แข่งนานใช่ป่ะ
ใช่
โอ้เกือบเดือนป่ะ
เกือบเดือน
เกือบเดือน
ห่างเลย
ช่วงที่พักไปได้แบบแตะ Dota บ้างป่ะ
ก็ก็เล่นบ้างครับวันละสองเกมสามเกม
เล่นบ้าง แต่ไม่ได้จริงจังเหมือนตอนที่แบบเข้า bootcamp อะไรอย่างนี้
ใช่
ก็เป็นช่วงพักผ่อนไปนะ
พักผ่อน
ดูแลดีแต่ว่าห้องมันเล็กเกินจริงๆมันต้องใหญ่กว่านี้นิดนึงเพราะมันวางมือไม่ได้มันวาง
อ๋อ
คือเกม
สะบัดสะบัดนะ
ใช่คือเกมแนว MOBA มันต้องระยะระหว่างจอต้องไกลแต่ถ้าเป็น Valorant อะไรอย่างงี้มันมันไม่ไกล
เป็นไงบ้างที่ได้กลับมาแข่งออฟไลน์ที่ไทยอีกครั้งไม่ได้แข่งนานไหม
ดี ก็สามปีตั้งแต่มาเล่นทีมต่างประเทศก็ไม่ได้แข่งงานไทยเลยครับสามปี
สามปี
สี่ปีแล้วสามสี่ปี
โอ้แปลว่านานมากนะแล้วรู้สึกไงบ้างที่ที่ได้กลับมาแข่งที่ไทยตอนนี้
นาน ก็ดีครับเพราะได้เจอแฟนๆคนไทยที่เจอในเฟซแต่ว่าไม่ได้เจอ
อืมส่วนมากก็เป็นออนไลน์ใช่ป่ะ
ครับส่วนมาก
พูดคุยก็ในอินเทอร์เน็ต
เฟซบุ๊ก ใช่
Facebook กดดันไหมทัวร์นี้
ไม่ครับก็เล่นชิวๆเหมือนมาพักร้อนแต่ว่าก็
พักร้อน
เออเราพักผ่อนแต่ว่าก็แข่ง
แล้วสถานการณ์ในทีมเป็นไงบ้างเพราะไม่ได้เล่นกับคิวมาสักพักเลยใช่ไหม
ก็ต้องจูนใหม่เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งซ้อมได้แค่สองตายครับก่อนมาแข่ง
สองตา
ไม่มีเวลาครับ
เออแล้วทัวร์อ่า Major ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างที่ไม่ได้เล่นกับคิวแล้วสถานการณ์ในทีมเป็นไงบ้าง
ไม่ได้ดีเท่าตอนมีพี่คิวครับเพราะว่าพี่คิวสั่งเกมเยอะเราพอขาดก็ไม่มีคนทำเกม
อืม
ผลงานเลยไม่ค่อยดี
ผลงานเลยออกมาเหมือนที่เห็นเนาะ
ครับผม
ครับผม
แล้วรายการ อี เอส แอล ที่จะถึงนี่เราตั้งเป้ายังไงครับ
ขอให้ทำดีกว่ารอบที่แล้วก็พอครับ
ในทัวร์กาแล็กซี่เนี่ยคิดว่าทีมไหนที่ตึง
ก็บูมกับ
เพราะ
Fnatic ครับเพราะ
เพราะอะไร
เพราะเป็นสองทีมที่ได้ไป ที ไอ แล้วแล้วก็ตอนเจอกันในรอบคัด Major ก็ตึงตลอดแล้วก็แพ้สองทีมนี้ครับ
อืม คิดว่าไหวไหม
ไหวครับ
ไหว
ทัวร์คัดเข้าทีไอวะ
เหลือสิบสามเดือนหน้าครับคัดไป ที ไอ รอบสุดท้าย
อ๋ออันนั้นอันนั้นเอากี่ทีม
เอาทีมเดียว
แชมป์เข้า
แชมป์เข้าใช่
อันนั้นอันนั้นเราต้องเจอปีศาจปะไม่เจอเด็
เหลือเหลือทีมเดียวคือ ที วัน ครับที่มีอาณากับท็อกซัน
ที่ที่น่ากลัว
ที่น่ากลัวใช่
เราจะไปแย่ง seed สุดท้ายตรงนู้น
ใช่ครับต้องทำให้ได้
อันนี้อันนี้รายการที่ไหนครับ
ก็แข่งออนไลน์ครับ
เราแข่งออนไลน์
เพราะว่าชนะได้ไปทีไอ
คืนนี้กลับไปซ้อมปะ
วันนี้อ่ะก็ไปพักแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไม่ทัน
แล้วปกติทีม Dota นี่นี่มีวางแผนก่อนก่อนก่อนลงเล่นปะ
มีก็จะคุยกันก่อนว่าเราจะเล่นอะไรยังไงเขาจะเล่นอะไรก็เตรียมแผนรับมือมา
A very warm welcome to Gamers Galaxy Dota two Invitational Series Hat Yai Thailand twenty twenty-two. I have to
และทีมสุดท้ายของวันนี้ Talon เอาละฮะ มาแล้วกับของจริงฮะ
โอ้โห ยิ่งใหญ่นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับ Talon
มาดูบรรยากาศในห้องนักแข่งครับนิดหน่อย อันนี้ก็เป็น Talon ครับทีมขวัญใจชาวไทยเราอยู่แล้วเมื่อวานนี้ผมไปยืนรอถ่ายรูปน้องพีปรากฏว่าคิวยาวเกินไปหน่อย ก็เลยไม่ได้ถ่าย แต่วันเนี้ยผมตอน
เกาะมันเยอะไปหน่อย
ไม่เป็นไรครับ ไล่ทิ้งไปอย่างเดียวเพราะวิเซนแบ็ก
ไล่ support
skip ใช่ เพราะว่าวิเซนแบ็กมัน skip Dragon Knight อยู่แล้ว skip Dragon Knight เข้าไปสกายลูบิกแล้วก็ดอน
สองทีตายอะสกายเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห ตัวนี้ตีแรงจริง โอเค ก็จบไปสำหรับไฮไลท์มันๆนะครับ และ เอ็ม วี พี หน้านี้ที่เห็นอยู่คือคุณมิโคโตะครับพี่แบงค์
ครับผมก็จาก เค ดี เอ ครับผม สิบสอง สอง สิบเอ็ด นะครับผมจี
ครับผม
พี เอ็ม หกหนึ่งศูนย์ ครับผม แล้วก็ Total Goal Net
มาทัวร์นาเมนต์นี้อย่างไร เพราะว่าเกมแรกจบสวยหรูเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่าติดอยู่แล้ว
น่าจะเป็นเรื่องการ draft ตัวมากกว่าเราเตรียมมาดีกว่าครับแบบ
อืม อ๋อ
เรารู้ว่าเขาจะเล่นอะไรแล้วแค่เตรียมตัว
อันนี้คือเราไม่ได้ดึงนะ แต่ว่าเราบอกว่าเราเตรียมมาดีกว่าเท่านั้น
ครับ
เราไม่ได้บอกว่าทีมตรงข้ามเตรียมไม่ดีกว่าเรา แต่ว่าเราเตรียมมาตั้งใจเตรียมมา ซ้อมนานไหมครับทัวร์นาเมนต์นี้
ไม่ได้ไม่ได้ซ้อมเลยครับ
อ๋อ ถ้าพูดแบบ ถ้าพี่พูดตรงๆแบบ มันเป็นพรสวรรค์เราได้ไหม
ก็พอดี
อืม
ไม่ได้ซ้อมเพราะว่าทีมเพิ่งกลับมาจากแข่ง Major แล้วพี่คิวไม่ได้ไปด้วยครับ
อ๋อ
ก็เลยเวลาไม่มีก็เลยไม่ได้ซ้อม
เป็นไงบ้างครับเกมแรก
ก็ดีครับ ได้
เวทคิงก็อดเหรอ
ก็ ตายมั่วไปทีนึงแต่ไม่ได้ซ้อมไม่เป็นไร
ไม่ได้เล่นกับ
ไม่ได้เล่นก่อนซ้อม
แต่มันอยู่นะเกมแรก
ครับก็เกมแรกชิวๆครับเพราะว่าคู่แข่งไม่ได้ตึงขนาดนั้นห้องแข่งโคตรร้อนนะพี่นะครับ
ไงจานคิวเกมล่าสุดเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรผมก็เล่นปกติก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมทำไมมันไม่จบอ่ะทำไมไปกระจุกกันอยู่หน้าบ่อ
ก็เหมือนเล่นเอาสนุกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้เวลาอีกสามนาทีนะคะ เพราะว่าพี่เขาจะต้องตัวไปซ้อมนะลูกนะ ขอเวลาอีกสามนาทีนะคะอีกสามนาที ให้เวลา
เป็นไงบ้างสนุกไหมวันนี้
สนุกครับได้เล่นฮีโร่แบบ สนุกดี ครับ
แล้วยังไงทำไมทำไมทำไมไม่ยอมจบทำไมไปอัดกันหน้าบ่อทำไม
เพราะว่าเน้นสนุกครับ
สนุกแล้วพรุ่งนี้เจอบูมยังกังวลอยู่ไหม
ที่ผม ไม่ครับชิวๆครับเล่นสนุก
เล่นสนุกแล้วเอาเอามันแล้วงานนี้
ครับเอามันตลอดครับ
ถือว่าซ้อมก่อนไป
meeting ใช่ครับ
เป็นไงกลับมาเจอแฟนเยอะวันนี้
ไม่คิดว่าคนดูเยอะขนาดนี้
หาดใหญ่ never sleep
จานคิวเกมแรกไงบ้างวันนี้
ยังสบายสบาย
เมื่อเช้าตื่นกี่โมงเนี่ย
แปดโมงครึ่งครับ
ไม่ไม่มีผลอะไรตื่นเช้าปกติ
ปกติเยอะเลย ว่าปกติเยอะเลยครับ
แล้วตอนนี้จากเกมแรกสภาพทีมเป็นไงพร้อมยังพร้อมเจอบูมเจอเจอสิงยัง
ทีมนี้ก็เล่นเข้าขากันดีนะครับ ก็เหมือนเข้าใจกันมากขึ้น เปิดใจกันมากขึ้น
มีมีจุดพลาดในเกมเยอะไหมวันนี้
น้อยมากครับแทบไม่มีให้เห็นเลย น้อยมาก
วันนี้เสร็จอีกแมตช์หนึ่งแล้ววางแผนไหนกันต่อ
แข่งต่อครับ
ไม่มันเหลืออีกแมตช์หนึ่งนี่วันนี้
ก็แข่งเสร็จเดี๋ยวไปมีซ้อมต่อ
อ๋อมีซ้อม
เดี๋ยวมีซ้อม
ไปซ้อมที่ไหนอ่ะ
ร้านเกมแถวเนี้ยครับ
โอ้โห
ให้ feeling แบบหนุ่มๆนะ
สมัยนุ่ม
เด็กร้านเกมอยู่ซันเป็นเด็กร้านเกมเลย
ๆเผลอแป๊บเดียวครับได้ละเกมแล้ว
นะครับ
ครับ
ไม่ได้นั่งร้านเกมมานะในคาเฟ่นานขนาดไหนแล้ว
น่าจะสี่ปีครับ เพราะว่าล่าสุดมันมีแข่งร้านเกมเหมือนกัน
อ๋อ
สี่ปีที่แล้ว
ที่ไหน
G Speed Living Plus ครับ
อ๋อสิบสี่
ครับเคยแข่งรายการ Dota แถวนั้นแต่ก็ไม่ได้มาเล่นนานแล้วครับ ก็ไม่ไม่ค่อยชิน
feel feel นั่งเล่นร้านเกมเนี่ย
มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเหมือนเพราะว่ามันไม่มีคนอื่น
อ๋อ
มันต้องมีเด็กร้านเกม
มันต้องมีคนโวยวาย
ใช่มันต้องมีเด็กเรียนแถวนี้
ก็อยู่ถามแค่พี่ดีว่าล่าสุดนั่งในคาเฟ่เมื่อไหร่
What is your last time that you played in the cafe?
Twenty years ago.
Three years.
No, I'm kidding. Just joking. Maybe four years ago.
ฝากวันดี
บอกว่า Hi Instagram
ใช่
เอเดินไปเปล่า
พอดีไฮเขาอยากได้ contact ผู้หญิง
ใช่ผู้ผู้ผู้จัดการทีมเอฟ
ติกใช่
โอ้ย
อยากได้ contact สวัสดีครับพี่ เพื่อนผมฝากสวัสดีครับ พี่ไฮเฮ้ย
Say hi.
What the fuck? Is this? He's joking. This is this is trolling. Hi, hi.
ไม่บอกว่าไม่บอกว่าใครฝากวันดี
ของ เอส ไอ True
Something like that. I wanna take it. But like, could you say they were like,
You play again or you
Hmm? Yeah.
So I don't think it's not it's not like we need one goal. Well, in that game, it's not like
ไหนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่าวันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
มันไวมันไวหรือมืดมากเลยมั้ง <laughs> รู้ตัวอีกทีกลับบ้านแล้ว
ไหนไหนเรายังไง
ก็ด้วยความที่เราเตรียมตัวมาไม่ดีด้วยแหละ ก็อารมณ์แบบว่า เราคิดว่ายังไงเราก็เข้ารอบแล้วเลยเล่นแบบสบายๆ สุดท้ายแล้วก็แพ้ แล้วก็กลับบ้าน
สบายสบาย
สบายๆก็ไปทัวร์หน้าเลยสบาย
อันนี้คุยเตรียมตัวไป อี เอส แอล แล้ว
ๆครับแค่ก็แค่แบบ move on ไปโฟกัสงานที่ใหญ่กว่า ทีนี้เราก็คิดว่าเราก็ได้ประสบการณ์ที่ดีแล้วกับการกระทำแบบนี้
รายการนี้เราต้องเชียร์ใครต่อเนี่ย
คงเป็นบูมนะครับ มีแจ็คกี้อยู่
โอ้โห
พอเอฟซีก็ตกรอบไปแล้วก็ไม่รู้จะเชียร์ใครแล้ว
โอเคทริป
ครับ
ทริปหาดใหญ่ทริปนี้
ดีนะครับจริงๆผมก็รู้สึกดีที่ได้ได้พบแฟนๆ คนมาเชียร์เยอะ จริงๆ แค่นั้นก็พอใจแล้วไม่ไม่ได้สนอันดับเท่าไหร่
โอ้วางแผนทำอะไรกัน
งาน อี เอส แอล เฉยๆครับ ว่าว่าเราจะซ้อมกับทีมที่เราแข่งด้วยไปแล้วไหมแค่นั้น
อาจารย์สามไปไหนเนี่ยคุณสามไปไหนเนี่ย
ขี้เกียจนั่งรถครับเขาอะ
อ๋อเขาไม่ได้มาด้วย
ไม่ได้มา
อ๋อ
เขาอยากพัก
เย็นนี้อยากกินอะไร
เราเราต้องไป after party ไหม
อ๋อเออวันนี้มี after party นี่หว่า
ไปแจมแจมๆเขามั่วๆไป Baby
Hi.
You feel how you feel?
I feel hot.
ฝากติดตามทีม Dota ทู ของ Talon ด้วยนะครับ จะพยายามสร้างผลงานเรื่อยๆ จะไป ที ไอ ให้ได้ ถ้ามีโอกาสอาจจะได้เจอแฟนๆ